ชีวิตในชนบทจีนของสาวหาดใหญ่กับบ่าวส่านซี
สวัสดี 你好 ค่ะทุกคน ช่วงนี้หม่าม้าก็ไปนอนในเมืองนะคะ วันนี้กลับมาก็ทำอาหารให้กินเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นแป้งโรตี การมาอยู่ที่นี่ก็ทำให้ได้รู้ว่า นอกจากอาหรับกับอินเดียจะกินแผ่นโรตีแล้วคนจีนก็กินแผ่นโรตีเหมือนกันค่ะ แต่วิธีการกินก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ที่นี่ก็จะเอามาทำเป็นกับข้าวแล้วก็ห่อกิน วันนี้ก็มีเพื่อนเล่นเป็นเด็กน้อย หลังจากนั้นพวกเราก็ไปถ่ายช่องแดงกัน พอกลับมาก็ไปกินบะหมี่กรรไกรกันค่ะ จะเรียกกันว่าเจียนตาวเมี่ยน ก็แปลตรงตัวเลยนะคะ บะหมี่กรรไกร เอากรรไกรมาตัดฉับๆๆๆเลยค่ะ ตอนเขาตัดก็คือเสียวนิ้ววาบ แต่ดูทรงแล้วพี่แกคงจะเซียนมากๆแน่ๆนะคะ ถ้าไม่เซียนจริงคงจะมาขายแบบนี้ไม่ได้แน่นอน นอกจากเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วด้านในก็จะใส่ของเยอะมากเลย นี่ดูดินะคะ เต็มหม้อมาเลยค่ะ ราคาประมาณ 50 บาทเอง ถ้วยนี้ก็กินกันสองคนสามีนะคะ ถ้าพลอยกินคนเดียวก็คือไม่หมดแน่ๆ อยากจะบอกว่าน้ำซุปเข้มข้นอร่อยมาก แล้วก็ตามธรรมเนียมนะคะ ปอกกระเทียมกินค่ะ แล้วก็กินบะหมี่คำกระเทียมคำนะคะ หรอยแรง ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวมากๆแล้ว พวกเราก็มาหาซื้อเกือกขนๆกันค่ะ ส่วนโอรีโออันนี้ก็คืออร่อยมาก เข้มข้นช็อกโกแลตชอบมาก และนี่ก็คือเลเผือก นอกจากเลจะเผือกแล้วเราก็เผือกเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นนมประจำชาติจีน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ชอบกินกันทั้งนั้นเลย และนี่ก็คือพี่บ่าวจะซื้อถุงมือไปเก็บทุเรียน ซื้อของเยอะแยะมากมาย ทำราวกับว่าขับรถยนต์มา <laughs> แล้วอันนี้พี่แกก็ทำอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ว่าเป่าคาถาเรียกเงินหรือว่าอะไร 90% ของของทั้งหมดนี้ก็คือของพลอยทั้งนั้นเลยค่ะ ของพี่บ่าวก็คือมีแต่เกลือกับถุงมือนะคะ ก่อนกลับก็เจอแมวใครไม่รู้ค่ะ น่ารักมาก แต่ดูเหมือนน้องจะรังเกียจเรานะคะ
ไอ้สาวนี่ออกไปไกลๆ ไป ซกมกอีตาย อย่ามาจับฉันนะ น้ำอาบมากมายไม่รู้เหม็นอีตายโหง ออกไปให้พ้นๆ ทีไป อย่ามาแคะกู